ก็ตอนนี้ก็ยังรอนะครับ รอพระคุณเจ้านะครับ ขึ้นบนหลังช้างแล้วก็ตักบาตรกันนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังขันเงินนะครับ ครับ วันนี้นะครับมาช่วยบุญช่วยงานกุศลนะครับผม ทำบุญตักบาตรบนหลังช้างนะครับผม แต่วันนี้นี่โอ้โห สุดทรมานเลยนะครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ถึงตอนนี้ยังไม่ หยุดตกเลยนะครับโอ้โหจิตใจงดงามมากๆเลยชาวช้างของเราสู้มากๆเลยนะครับ ทีมงานของเราสู้มากเลยนะครับผมในวันนี้นะ โอ้น่าเห็นใจมากๆนะครับผม วันนี้มีมาหลายเชือกเลยทีเดียวมีพี่ชัยมงคลนะครับ2ภูผานะครับ3ทางพี่ดาว4น้องโพเงิน5คำหมื่น6น้องบัวตอง7แม่โบ9 7 8น้ำแตง9แม่ขัน10นะครับก็พาย มงคลน้อยของเรานะครับ วันนี้มาหลายเชือกเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ตักบาตรบนหลังพระไม่รู้ว่าจะได้ตักบาตรหรือเปล่านะครับวันนี้น่าจะเป็นฝน <laughs> โอ้โห ฝนฟ้านี่กระหน่ำมากๆเลยนะครับแม่ๆครับผม ตอนนี้เราก็มารวมตัวกันนะครับวันนี้ไม่ได้ใส่ชุดอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่าฝนตกนะครับ ก็น่าเห็นใจทีมงานนะครับผมน่าเห็นใจทีมงานมากๆเลยนะครับ น่าเห็นใจทีมงานมากๆเลยนะครับผมโอ้สุดยอด หนาวมาก วันนี้หนาวแต่เช้าเลยนะครับวันนี้หนาวแต่เช้ามากๆเลย วันนี้ทีมงานของเรามาครบครันเลยทีเดียวนะครับผม มาทั้งหมดเลยนะฮะเหลือไม่กี่เชือกนะครับ ที่ว่างๆอยู่เหลือไม่กี่เชือกนะฮะ วันนี้ก็ต้องภูมิใจนะฮะ วันนี้ภูมิใจมากๆเลยนะ ท่านเจ้าภาพ น่าจะภูมิใจมากเลยเพราะว่า น้องช้างของเรามาก็มาฟรีนะครับผมไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเรามาฟรีนะครับ เรามาฟรีนะครับ เราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมาด้วยจิตด้วยใจนะครับ สุดยอดประเทศไทยนะฮะ โอ้โหชาวช้างของเราวันนี้ได้บุญเยอะมาก ทำเพื่อน้องช้างนะครับบุญนี้นะฮะ ทำเพื่อน้องช้างโดยเฉพาะเลยนะครับมาทำให้น้องช้างของเรานะครับ ได้มีสุขภาพแข็งแรงนะฮะ สู้ภัยโควิดไปด้วยกันนะครับผมเพราะว่า โอ้โหน้องช้างของเรานี่ ต่อสู้มาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับวันนี้นี่เราเลยพาน้องช้างของเรามาทำบุญด้วยนะฮะ มาทำบุญตักบาตรนะครับ บุญบารมีของเราสูงส่งมากมายนะครับผม ตอนนี้ น้องช้างของเราก็ โอ้โหหนาวเหน็บนะครับ หนาวทั้งควานหนาวทั้ง น้องช้างของเรานะ สุดยอดมากๆเลยนะครับโอ้โหยังไงก็สู้ไปด้วยกันนะครับผม ขาดทุนไม่ว่านะครับขอให้ได้หน้าเป็นพอเป็นสโลแกนของทีมงานของเรานะครับผม นี่ครับมาด้วยจิตมาด้วยใจไม่มีใคร น้อยนักน้อยหนานะครับจะมี ทีมงาน คุณภาพอย่างนี้นะครับผม มาด้วยจิตมาด้วยใจ กำไรก็คือ บุญล้นถุงนะครับผม นี่กำไรของเราคือบุญล้นถุง <laughs> ขนกลับบ้านให้หมดเลยนะครับ มาเอาบุญด้วยกันนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็เรียนเชิญแม่ๆทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม นี่ วันนี้ครับน้องช้างของเรามาที่บ้าน หนองพิมานบ้านโพเงินหรือว่าบ้านสำโรงนะครับ พิมานโพเงินสำโรง เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลนะครับทำบุญตักบาตรบนหลังพระนะครับผม พูดผิดอีกแล้ว เรามาทำบุญตักบาตรบนหลังช้างกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม งานนี้เรามากันทุกปีนะครับผมแต่ว่าปีนี้เรามาแบบชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ
กินน้ำบ่กินน้ำบ่
วันนี้มาเอาบุญไม่มีใครหนาวเลยนะครับดูแล้วไม่มีใครหนาวเลยนะโอ้โหเสื้อกันฝนก็ไม่มีใครมีเสื้อกันฝน ช้างก็ไม่มีเสื้อกันฝนนะครับ ท่านใดมาก็ไม่มีเสื้อกันฝนสักท่านนะครับผม นี่ครับ ดูแล้วมีแต่เสื้อบางๆนะครับ เรามาเอาบุญด้วยกันนะครับนี่มีแต่เสื้อบางๆทั้งนั้นเลยนะ
เอาว่าท่านไหนรับส่งน้ำมูเลย บ่เอ้ยหนาวมันนี่
สุดยอดนะครับผม ตอนนี้ ก็ยังรอนะครับรอท่านเจ้าภาพอยู่นะครับพวกเรารอท่านเจ้าภาพรอเวลาจะเข้าไป นั่งหลังช้างนะครับ ตักบาตรนะครับผม รอเวลาอยู่นะครับรอทีมงานนะครับผม นี่ครับ วันนี้ทีมงานของเรามาทั้งหมด10 เชือก11 เชือกนะครับผม มาจากทลาดนะครับรถของเราก็เรียงแถวนะ <laughs> เรียงแถว รอน้องช้างของเรานะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มสตาร์ทออกไปแล้วนะครับไปรอ ตักบาตรนะครับที่วัดนะครับผม วันที่1ที่2ของทุกปีก็จะมีนะครับเดือนเมษาตักบาตรบนหลังช้างที่ วัดป่าหนองพยอมนะครับ ที่บ้านพี่มัน หรือว่าบ้านโพนเงินนะครับผม บ้านโพนเงินนะครับ บ้านสำโรงโพนเงินนะครับ กำลังเดินทางไปนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะตามน้องช้างของเราไปนะครับ เพื่อจะไปทำบุญด้วยกันนะครับเพื่อตักบาตรด้วยกันนะครับผม เรากันไปกันเลยนะครับผม ตอนนี้น้องช้างของเรากำลังจะเดินไปที่วัดนะครับ จะมีช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับ อ๋อจะไปด้วยกันนะครับกำลังจะลงรถนะครับ สวัสดีครับ ตะเลน สวัสดีครับ ทีมงานเดียวกันนะครับผมกำลังจะไป ด้วยกันนะครับ
พ่อเด็กนะ นึกว่านะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
ตอนนี้นะครับผม ก็ควาหลายพามาถึงที่เราจะตักบาตรแล้วนะครับ
ท่านได้ร่วมบริจาคของจริง
นี่
ในวันนี้
น้องช้างของเรานะครับ
เป็นจำนวน
ก็มายืนรอกันอยู่ตรงนี้นะครับผม
1,500 บาท จาก
ก็รอพระคุณเจ้านะครับฉัน
คุณพ่อแม่
ภัตตาหารเช้าเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็จะได้
แล้วก็ร่วมบริจาค ช่วยบุญก็คุณแม่แดงใจดี
ขึ้นหลังช้างให้หลวงพ่อท่านขึ้นหลังช้างแล้วก็จะตักบาตรบนหลังช้างกันนะครับ
คุณครูนกจันจิดาของเรานะครับ200 บาท
มีกิจกรรมของทุกๆปีนะครับผม
ขอขอบพระคุณนะครับ แต่ว่าเจ้าภาพหลักในวันนี้นะครับ
มีอยู่ทุกๆปีเลยนะครับ โอ้ยลมแรงมากนะครับแม่ๆครับผมตอนนี้ฝนก็ตกหนัก
ได้ จัดงบเอาไว้ว่า
อยู่นะ
คุณพ่อเหมาแม่สำลี
<laughs> นี่ครับ
ท่านพร้อมกับลูกหลานท่านร่วมบริจาค
นี่ก็เป็นชาวช้างของทราชของเรานะครับ
10,000 บาทนะครับ
มีแต่ของทราชของเราเลยนะครับ
ผมก็กะไว้ว่าจะไว้วันสุดท้ายเพราะว่าจะมีแขกเรือมาเยอะ
กับ พ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ เดี๋ยวควานหลายพาไปดูด้านหน้าแล้วกันนะครับผม
แต่ว่ามันก็ ไม่แน่นอนนะครับ
ก็ตอนนี้ก็ยังรอนะครับรอพระคุณเจ้านะครับ
ตก บรรดาญาติโยมก็ไม่ได้มาเท่าไหร่นะครับ
ขึ้น บนหลังช้างแล้วก็ตักบาตรกันนะครับผม ก็ต้องขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม
ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ ท่านก็ได้ร่วมกับลูกหลาน
ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ
ไม่ว่าจะเป็นหนูเต้นโสภาน้องมาศนิติรา
ในช่องพังขันเงินของเรานะครับผม ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องพังขันเงินของเราเอาไว้ด้วยนะครับ
นุชดาสารงามนะครับ 10,000 บาทร่วมบริจาคในครั้งนี้
ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม
แล้วก็ท่านก็ได้ให้ความอนุเคราะห์
อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนในเวลา
นำช้างหนุ่มเสกพร้อม
มีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม
ทีมงาน มาช่วยในงานตักบาตรในครั้งนี้ด้วยนะครับอันที่จริงคุณพ่อแสวง
นี่ครับ พลายน้องเสกนะฮะ
คุณ
พลายน้องเสกหัวหน้าทีมงานของเรานะครับ
ชัชวานก็ได้ช่วยอยู่นะครับแต่ว่าบังเอิญฝนตกไม่สะดวกก็เลยไม่ได้มา
ครับ โอ้โหรูปหล่อเหมือนกันเลยเนาะ
ไม่เป็นไรนะครับได้เท่าไรเอาเท่านั้น
หล่อทั้งควานหล่อทั้งช้างเลยนะครับรูปหล่อเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ก็คณะช้างหนุ่มเสกนะครับนำทีมโดย
ครับเดี๋ยวเรารอดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับควานหลายแล้วก็เพื่อนๆกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรานะครับผม
อดีตผู้นำหมู่10 นะครับคุณพ่อละมาก็ ได้นำช้างมาไว้ที่
ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สะพานตักบาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอแต่ว่าพระคุณเจ้าจะฉันภัตตาหาร